สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปายาทับคล้าย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นตัวแทนจากโรงเรียนปัญญานฤมิต มาอ่านทำนองเสนาะเรื่อง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้ อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จากกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา ข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลัง ยังเห็นแม่ แลเขม็น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปายาทับคล้าย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นตัวแทนจากโรงเรียนปัญญานฤมิต มาอ่านทำนองเสนาะบทเลือกเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าไม่พึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพนิชยการ งานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดผ่านหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน พ้นจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอายิ้มรับไม่ขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย ขอบคุณค่ะ